ยกนี้น่าจะ หมดเวลาศึกษาดูใจครับแต่งกันได้แล้ว เริ่มจะเด้งด้วยเข่า ยาวๆแหลม แฟนฉัน ปีใหม่ เข่ายัดไส้ปัดล่างไม่ลงเติมด้วยเข่าขวาใช้โครงบิดมาแฟนฉันตีเข่าขวา ปีใหม่โหนสั้นกว่าต้องโหนแล้วครับ
ลูกเจ้าแม่ตะเคียนทองหรือว่าแฟนฉัน ประกรณ์พรสุรินทร์ครับอ้าวเสียบซ้าย
ตัวสั้นต้องขย่งตัวยาวนี่แม่ยกแล้วถึงแล้วครับ
ดูครับขยับขยับ เอ๊ะ
อ้าว โอ้ ดูเหมือนไม่แรงครับแต่มันเข้าจุดโฟกัสหรือเปล่า โชว์เดียวครับ
ครับเรียนเชิญไว้ล่วงหน้านะครับสำหรับคู่ต่อไป กัน